ตัวอย่างการเดินสายวงจรสวิตบันไดนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผิดและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ครับซึ่งการใช้งานโดยทั่วไปนะครับก็ดูปกติดีใช้งานได้ใช่ไหมครับแต่หากวันหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนต้องการเปลี่ยนหลอดไฟการต่อสายแบบวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ขั้วแอและขั้วเอของโคมไฟนั้นมีไฟครับ การเดินสายวงจรสวิตบันไดที่ถูกต้องนะครับเราจะใช้สวิตช์ผทางจำนวน2ตัวโดยจะติดตั้งที่สายลายของวงจรเพื่อใช้ในการตัดและต่อไฟให้หลอดไฟครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับในเวลาที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟครับการเดินสายนะครับเราก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังขั้วในใหมายเลขศูนย์ของสวิตตัวแรกครับ และเดินสายลายจำนวน2เส้นนะครับจากขั้วในหมายเลข1และหมายเลข3ของสวิตช์ตัวแรกมายังขั้วในหมายเลข1และหมายเลข3ของสวิตช์ตัวที่2ครับและเดินสายลายนะครับออกจากขั้วในหมายเลข0ูนย์ของสวิตช์ตัวที่2ไปยังขั้ว L ของคุมไฟและเดินสายนิวทัลออกจากขั้ว N ของคุมไฟไปยังจุดต่อสายนิวทัลของวงจรครับซึ่งการต่อสายแบบวิธีนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟครับ วงจรสวิตบันไดหรือวงจรสวิตทูเวหรือวงจรสวิตสามทางก็คือสวิตสองตัวควบคุคมหลอดไฟครับโดยเราสามารถเปิดและปิดไฟได้จากสวิตท,ที่อยู่คนละตำแหน่งกันครับย้อนกลับมาที่คำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับที่สอบถามว่าสายที่ลิงก์กันระหว่างสวิตในขั้วหมายเลข1และขั้วหมายเลขสานั้นสามารถสลับสายกันได้หรือไม่เรามาลองทดสอบกันดูครับ ตอนนี้ผมสลับสายที่ลิงก์กันทั้ง2เส้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานได้ปกติครับดังนั้นจากคำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับสายที่ลิงก์กันระหว่างสวิตช์ในขั้วหมายเลขหนึ่งกับขั้วหมายเลขสานั้นสามารถสลับสายกันได้ครับ